ในช่วงปีหลังๆที่ผ่านมานี่นะครับ ก็มี มีการใช้ อันนี้มีการมีการเพิ่มขึ้นในการใช้อันนี้มันเป็นสำนวนภาษาอังกฤษนะเนาะ ก็เดี๋ยวพูดเป็นภาษาไทยแล้วกันนะในช่วงปีหลังๆมานี้เนี่ยนะครับ มันก็มีการใช้เทคโนโลยีนะครับแล้วก็การใช้ระบบอัตโนมัติ ในงานสถาปัตยกรรมเนี่ย เพิ่มมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลยนะครับ แนวโน้มนี้เนี่ยมันก็ส่งผลกระทบต่อ ทุกๆด้านของวิชาชีพนะครับ รวมถึงอะไรบ้างนะครับก็รวมถึงการส่งมอบโครงการนะครับ Project Delivery การออกแบบนะครับ การประเมิน ประสิทธิภาพของอาคารนะครับ แล้วก็การใช้งานอาคารนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ไม่ใช่สถาปนิกทั้งหมดอะ ที่จะสามารถ มีข้อได้เปรียบนะครับเกี่ยวกับ เกี่ยวกับเทคโนโลยีที่มันเพิ่มขึ้นมา เทคโนโลยีที่มันกำลังพุ่งแรงอันนี้เนี่ยนะครับ เนื่องจากยังขาดเรื่องการเทรนนิ่งการฝึกอบรมนะครับในด้านเชิงเทคนิคนะครับ แล้วก็ยังคงขาดความรู้เรื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะความรู้ในเรื่องของเทคโนโลยี เอ ไอ นะครับเอาเพิ่งนึกได้ว่าจะต้องพูดภาษาอังกฤษของย่อหน้าที่แล้วนะครับเดี๋ยวกลับไปนิดนึงเนาะ เอาย่อหน้านี้ก่อนนะ เมื่อกี้มี สำนวนที่น่าสนใจคืออันนี้นะครับ take advantage of นะครับ อันนี้ก็ ถ้าถ้าเป็นคำแปลที่นิยมแปลกันอันนี้ก็เป็นจะเป็น เรียกว่าได้เปรียบอะหรือว่าเอาเปรียบ take advantage of นะครับชิงความได้เปรียบหรือเอาเปรียบเนี่ยแต่ว่าในที่นี้ก็ ก็อาจจะไม่ได้อยู่ในเซนส์ของการเอาเปรียบนะเพราะว่าเนี่ยเขาพูดว่าไม่ใช่ว่าสถาปนิกทุกคนเนี่ยจะสามารถ ชิงความได้เปรียบของเทคโนโลยีที่กำลังพุ่งแรงขึ้นมาอันนี้นะครับ emerging ก็หมายถึงพุ่งขึ้นมาอย่างนี้เนาะ emerge นี่นึกภาพมันคล้ายๆกับสมมุติเราอยู่ใต้น้ำเงี้ยแล้วเราก็พุ่งขึ้นมาอย่างเงี้ยนะก็จะอาศัยก็จะอารมณ์นี้แหละ emerge นะครับ ก็ เดี๋ยวขออนุญาตย้อนกลับไปย่อหน้าที่แล้วนะที่เราบอกว่าจะพูดคำศัพท์นิดนึงนะ คำว่า fine grain ตรงนี้ที่บอกว่าเป็น อะไรนะมุมมองในเชิงลึกใช่ไหมครับ ที่มันละเอียดมากเนาะ fine grain คำว่า grain เนี่ยมันหมายถึง เมล็ดธัญพืชอะเขาอาจจะใช้แบบนั้นนะพวกเมล็ดข้าวเมล็ดข้าวโพดอะไรพวกนี้นะครับ หรือว่า อืม ไม่แน่ใจว่าเม็ด เม็ดน้ำตาลหรือเม็ดเกลือนี่เขายังเรียกว่า grain หรือเปล่า หรือก้อนกรวดนี่บางทีก็เรียกว่า grain เหมือนกันทรายอะไรแบบนี้นะครับ แต่ละเม็ดก็เรียกว่า grain พอเป็น fine grain ก็คือ fine ตัวนี้แปลว่าละเอียดเนาะ fine ตัวนี้มันจะตรงข้ามกับคำว่า coarse coarse ที่แปลว่าหยาบนะครับ เนาะ ก็อันนี้ก็เหมือนกับเป็นเม็ดละเอียดละเอียดก็คือเป็นโหมุมมองเชิงลึกในที่แบบละเอียดมากเนาะ fine grain นะครับ อ่ะ ขออนุญาตย้อนกลับแบบข้ามย่อหน้าแล้วกันนะ ข้ามคลิปด้วยนะครับ อ่ะเป็นจบนี่นะ จบย่อหน้าตรงนี้นะครับ